สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับครูเบียร์กับ New Express English 5 นะคะผมหรือว่าภาษาอังกฤษของป .5 นั่นเองนะครับ ครั้งนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 2 กันเนอะ Unit 2 นะครับ It's more interesting It's more interesting นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะจากหนังสือของเรานะครับ จะเป็นเล่มสีแดงๆเนอะตามรูปภาพเลยนะครับนะนักเรียนน่าจะเห็นเนอะเป็นรูปภาพรูปนี้เลยนะครับ รูปนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปบทเรียนกันเลยละกันนะครับ ซึ่งบทที่ 2 เนี่ย ครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนาะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ไปจดนะครับ จดจุดประสงค์นำทาง แล้วก็จุดประสงค์ปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในหนังสือมันจะมีความผิดพลาดนิดนึงเนาะมีความผิดพลาดหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตรงจุดประสงค์นะครับ เรามาดูหัวข้อหรือว่าเป็นหน่วยหลักของเราว่ามันชื่อเรื่องว่าอะไรมันแปลว่าอะไรก่อนเลยนะครับ Unit 2 นะครับ Unit 2ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หรือบทที่ 2 นั่นเองเนาะเขาบอกว่า it's more interesting It's more interesting คือมันน่าสนใจคำว่า interesting คือน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ more แปลว่ามากกว่าเนาะมันน่าสนใจมากมากกว่านะครับ It's more interesting It's more interesting นะครับ ซึ่งบทเรียนนี้นะครับ จะเรียนเรื่องอะไรบ้าง 1 vocabulary นะครับ หรือคำศัพท์เนาะ มีมากมายหลากหลายเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันทีละตัวนะครับ ในบทเรียนนี้ 2 คือโครงสร้างประโยคครับ หรือ structures นะครับ โครงสร้างประโยคในบทเรียนนี้นะครับ จะเรียนการใช้คำคุณศัพท์หรือ adjective ในการบอกความเปรียบเทียบเนอะในการบอกการเปรียบเทียบนะครับ ในการบอกการเปรียบเทียบ เป็นขั้นกว่ากับขั้นสุดนะครับ เป็นขั้นกว่ากับขั้นสุด เปรียบเทียบของสองสิ่งกับของที่มากกว่าสองสิ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะครับ โอเคเนอะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ปลายทางกับจุดประสงค์นำทางของบทนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่า นักเรียนสามารถเปรียบเทียบ 2 สิ่งนะครับสองสิ่งคือขั้นกว่านะครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้แพงกว่า อันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบของ 2 สิ่ง และมากกว่า 2 สิ่งคำว่ามากกว่า 2 สิ่งคือขั้นสูงสุด คืออันเนี้ยดีที่สุด หลังจากที่มันมีหลาย ๆ อย่างเนาะ เช่นเรามี โทรศัพท์เรามีโทรศัพท์เลย iPhone เครื่องหนึ่งแล้วก็มีโทรศัพท์ของอย่างอื่นที่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ย แต่เราคิดว่า iPhone เนี่ยมันดีที่สุด เราก็จะบอกว่า iPhone เนี่ยดีที่สุด หรือบางคนอาจจะบอกว่า Samsung ดีที่สุด Oppo ดีที่สุดก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบกับของหนึ่งสิ่งกับของอีกหลาย ๆ สิ่งนะครับ เราเรียกว่าขั้นสุดเนาะ ซึ่งจะเปรียบเทียบไปทั้งรูปธรรมเนาะ เช่นขนาด โอ้ยอันนี้มันใหญ่กว่าอันนั้น สั้นยาวนะครับ อันนี้มันยาวที่สุด อันนี้มันสั้นที่สุด สูงต่ำก็ได้ หรือว่าเป็นนามธรรมครับ นามธรรมคือความงาม beautiful น่าสนใจ ความน่าสนใจนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็สามารถพูดขอและให้ข้อมูลได้เนาะอ่ะ ส่วนจุดประสงค์ทางลูก นักเรียนจะอ่านออกเสียงได้ สะกดคำได้ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ได้ เดี๋ยวจะไปเรียนคำคุณศัพท์กันนะครับ นักเรียนสามารถถามตอบเกี่ยวกับการเปรียบเทียบได้ สุดท้ายคือนักเรียนสามารถเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ โดยใช้โครงสร้างประโยคขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบอกว่าถ้านักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนว่าบทเรียนนี้คือหนูจะได้รู้จักคำ adjective ได้รู้จักการเปรียบเทียบของ2สิ่งหรือมากกว่า2สิ่งนะครับอ่ะนั้นไปดูสิ่งแรกก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกก่อนเลย เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วครับ ว่าเราจะเรียนคำว่า adjective การเปรียบแล้วก็การเปรียบเทียบเนาะ ดังนั้นเรามารู้จัก adjective ก่อนนะครับ adjective คืออะไรนะคะ A D J E C T I V E adjective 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 คืออะไร เขาบอกว่า adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ครับ ภาษาไทยเรียกคำคุณศัพท์เนอะ ตัวย่อเวลาเราเปิด dictionary เราใช้คำว่า adj แล้วก็จุดนะครับ adjective ย่อเป็น adj นะครับ หน้าที่ของมันคำนี้มันคือขยายหรืออธิบายลักษณะของคำนามจำคำนามได้ไหม คำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ซึ่งแบ่งออกเป็นคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ และคำนามที่นับได้ก็แบ่งเป็นคำนามเอกพจน์ แล้วก็คำนามพหูพจน์นะครับ ซึ่งเจ้า adjective ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่ขยายคำนามตรงนั้นแหละนะครับ มันจะคล้ายกับภาษาไทยเลยนะครับ เช่นคำว่า big dog big dog เรารู้แล้วคำว่า dog แปลว่าสุนัขถูกไหมสุนัขเป็นสัตว์นะครับ จะเข้าข่ายคำว่าเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของนะครับ เป็นคำนามดังนั้นหมาหรือสุนัขเนี่ยเป็นคำนาม คำนามตัวย่อคือ n เนอะn คำนาม แต่เราบอกว่าสุนัขมันมีตั้งหลายตัว เราก็เลยบอกว่าสุนัขตัวนั้นตัวใหญ่ๆอ่ะ เราเลยใช้คำว่า big Big มาขยายคำว่า dog ให้รู้ว่ามันเป็นหมาตัวที่ทำไมใหญ่นะครับหมาตัวที่ใหญ่ เขาเลยบอกว่าคำว่า big เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์เนอะเพราะว่ามีหน้าที่ขยายอะไร ขยายคำว่า dog ขยายคำนามนะครับ ไว้อธิบายลักษณะของคำว่า dog เห็นไหม ให้รู้ว่า dog เนี่ยหรือสุนัขตัวเนี้ยมันตัวใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์หรือความหมายของคำ adjective นะครับจำให้ได้จำให้แม่นว่า adjective คือคำที่ใช้ขยายคำนามนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่ออีกทีว่า เอ๊ะ มันมีคำอะไรบ้างเนาะอ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ types and example นะครับ types and examples นะครับคำ adjective ที่เราเจอกัน จริงๆ นักเรียนได้เจอ adjective มาบ่อยแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าไอ้คำคำนี้มันคือ adjective นะครับ ซึ่งคำ adjective เนี่ยที่ใช้ขยายคำนามเนี่ย มันก็จะมีประเภทที่หลากหลายนะคะ วันนี้ที่ยกมาให้นะคะ มีทั้งหมด 9 ประเภท มีใช้บอกเชื้อชาติครับ เช่นคำว่า Chinese Chinese แปลว่า ภาษาจีนก็ได้ คนจีนก็ได้นะครับ Chinese นะครับ หรือคำว่า English คือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับเช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่า Chinese person person แปลว่าคนครับเนอะ Chinese มาขยายคำว่า person คือเป็นคนอะไร คนจีนเนอะคนจีนนะครับ จริงๆ Chinese อยู่เฉยๆก็ได้เนาะเป็นคนจีน แต่ว่าเราขยายว่าคนคนนี้มันเป็นคนจีนนะครับคำบอกคุณภาพนะครับ คุณภาพ เช่นคำว่า beautiful แปลว่าสวย คำว่า ugly แปลว่า น่าเกลียดเนาะใช้คำน่าเกลียดนะน่าเกลียด strong แข็งแรง weak แปลว่าอ่อนแอ อ่อนแอ เช่น beautiful woman woman เป็นแปลว่าผู้หญิงเนาะ แปลว่าผู้หญิง ผู้หญิงเป็นคำนาม beautiful เป็นคำ adjective มาขยายคำว่า woman ที่แปลว่าผู้หญิงเนี่ย แปลว่าอะไรลูก ผู้หญิงคนนี้ทำไม สวย ผู้หญิงคนนี้สวยเนี่ยผู้หญิงสวยนะครับ หรือจะใช้บอกขนาดน้ำหนักหรือความสูงก็ได้ เช่นคำว่า long ที่แปลว่ายาว short ที่แปลว่าสั้นนะคะ แปลว่าสั้นก็ได้ แปลว่าเตี้ยก็ได้นะ thin แปลว่าผอมนะ fat แปลว่าอ้วนนะครับ หรือว่าจะมีคำว่า tall ที่แปลว่าสูงก็ได้นะครับ เหล่านี้นะต่อไปบอกรูปร่างครับ เช่นคำว่า round round แปลว่าวงกลม นะวงกลม oval แปลว่าวงรี อย่างเงี้ย เป็นต้น บอกรูปร่างลักษณะต่างๆ นะครับ บอกสี red นะครับ แดง เห็นไหมคำพวกคำบอกสีที่เราได้เรียนมาตั้งแต่เด็กๆลูก มันคือคำ adjective นะครับ ใช้ในการขยายนะครับ ขยายคำนามนะครับ yellow ที่แปลว่าสีเหลืองเนาะ เช่นถ้าเราจะบอกว่า มีรถสีแดงคันหนึ่ง ตอนแรกเราบอกว่ามีรถก่อน อะ ค่ะ มีรถคันหนึ่ง แต่ว่ารถมันมีหลายคันอะเวลาจะบอกเพื่อนเนอะไปรถเราสิ ไปรถเรา เราบอกว่า น่ะ you ไปหา car คันนั้นเลย car คันไหนล่ะ เพื่อนก็เลยบอกว่า specific ไปว่า เฉพาะเจาะจงไปอีกอย่างหนึ่งว่า เป็น a red car เป็นรถที่มันคันสีแดงอะไปหานะ รถฉันอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นคือรถฉันนะครับคำว่า red ที่แปลว่าสีแดงก็มาขยายคำว่ารถยนต์นะครับ เป็นรถยนต์สีแดงนั่นเองนะครับ บอกความเป็นเจ้าของใช้คำว่า my ของฉันคำว่า your ของคุณนะครับ บอกอายุ อายุที่นี่หมายถึงว่าวัยเนอะวัย ไม่ใช่แบบ10ขวบ20ขวบเนอะบอกวัย เช่น young แปลว่าอ่อนเยาว์นะอ่อนเยาว์ old แปลว่าแก่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ บอกจำนวน one หนึ่ง two สอง three สามไปเรื่อยๆ บอกจำนวนเนอะเวลาเราบอกว่ามีไข่ไก่สามฟอง เราก็บอกว่าอะไร three eggs three ตัวนี้มาขยายคำว่า eggs แปลว่ามีไข่ทั้งหมดกี่ฟองสามฟองนั่นเองนะครับ หรือบอกลำดับที่เช่นคำว่า the first the second นะครับ บอกลำดับที่ก็ได้นะครับ โอเค เช่นบอกว่า the first prize prize แปลว่ารางวัลเนาะ รางวัลอันดับที่หนึ่งอย่างเงี้ย มาขยายคำว่า prize เนอะ the first เนี่ย รางวัลอันดับที่หนึ่งอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ เราจะเห็นว่าคำ adjective มันมีหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่งที่ดูๆมาเนี่ย จะเห็นว่าคำมันอยู่หน้าอะไรลูกคำ adjective จะอยู่หน้าคำนามเสมอเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ คราวนี้ไปดูตำแหน่งกัน เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคำ adjective มันจะมี position หรือตำแหน่งเนี่ย อยู่ประมาณ 2 ที่เนาะ ที่แรกคือให้วางไว้หลัง verb to be หลังนะ หลัง verb to be verb to be คืออะไร verb to be คือ is am are นะครับ หรือ was were ในกรณีที่เป็นอดีตนะครับ หรือ been ก็ได้นะครับ is am are was were been นะครับ อันนี้เป็นช่อง 3 เนอะช่อง 3 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 1 ส่วนใหญ่จะเจอในช่อง 1 กับช่อง 2 นี่แหละ ช่อง 3 ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูกัน บอกอยู่ข้างหลัง verb to be เช่น he is handsome เห็นเจอคำว่า is verb to be handsome เป็นคำว่าแปลว่าหล่อลูก อ่ะ he is handsome เขาหล่อ he เป็นผู้ชาย handsome มาขยายคำว่า he ด้านหน้านะครับ โดยมี verb to be คั่นกลางอยู่ เพราะว่ากฎบอกว่าถ้าจะวางต้องวางไว้หลัง verb to be นะครับ นี่คือ verb to be หรือ I am beautiful am เป็น verb to be beautiful เป็น adjective แปลว่าสวย I แปลว่าฉันนะครับ แปลว่าฉันสวย หรือ they are tall tall แปลว่าสูงเนอะ are เป็น verb to be นะครับ they เป็นคำนามนะครับ tall ก็เลยมาขยาย they ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพวกเขาสูง นี่คือตำแหน่งแรกนะครับ อยู่หลัง verb to be นะครับ is am are was were been อีกอย่างหนึ่งลูก อันนี้จะเจอบ่อยมาก ๆ วางไว้หน้าคำนาม ถ้าเราไม่เจอ verb to be ลูก ให้เราวางไว้หน้าคำนามเลยนะครับ ปกติ adjective จะอยู่หน้าคำนามนะครับ ในกรณีที่เราไม่เจอ be เนอะไอ้ไม่เจอ verb to be เนอะโอเค ที่ต้องการขยายเห็นไหมเขาบอกว่าให้วางไว้หน้าคำนามที่ต้องการขยาย อยากขยายคำนามตัวไหน เอา adjective วางไว้ข้างหน้านะครับ แต่ต้องอยู่หลัง article ลูก article คือ a an แล้วก็ the จำไว้นะ article คือ a an the นะครับ และ possessive form ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ อ่ะ ดูกันลูก Judy is a white dog. Judy Judy เป็นชื่อเนอะตอนแรกเรานึกว่าเป็นคน แต่ถ้าเกิดมีคำอย่าง is คือหรือเป็นก็ได้นะคะ เป็นอยู่คือเนอะ is เป็นอยู่คือ a white dog dog คือสุนัข เราจะบอกว่าจูดี้อ่ะคือสุนัขตัวสีขาวๆ เราก็เลยบอกว่า Judy is a dog ถ้าเราบอกว่า Judy is a dog Judy เป็นหมา หมาตัวไหนแล้วหมาเยอะแยะไปหมดเลย เราก็เลยขยายหมาอีกทีหนึ่งว่าเป็นหมาตัวสีขาว เอาคำว่า white จำได้ไหมว่า มีประเภทหนึ่งที่ใช้ในการบอกสีใน adjective ก็คือใช้ white มาขยายคำว่า dog นะคะ จะเห็นว่า white ขยายคำว่า dog แทนที่จะไปขยายคำว่า Judy เห็นไหม เพราะว่าตรงนี้เขาวางไว้หน้าคำนามก็ขยายคำนามอยู่ใกล้ๆกันเนาะอ่ะ My red car is expensive. Expensive แปลว่าแพงหรือบอกราคาว่ามันแพงนะครับเนาะอ่ะคราวนี้มันจะเป็น 2 ประโยคซ้อนกันเลยเนาะก็คือบอกว่ารถคันนี้แพง รถคันไหนที่แพงล่ะ รถคันที่มันสีแดง red ตัวนี้ขยายคำว่า car แล้วมันก็ยังขยายอีกว่าไอ้รถสีแดงคันนี้มันทำไม มันแพง นะครับ มันแพง เนาะดังนั้นจะมี 2 ตำแหน่งลูก มี 2 ตำแหน่งเนอะ adjective จะวางไว้หลัง verb to be หรือวางไว้หน้าคำนามนะครับจำไว้นะ มี 2 ตำแหน่งนะ วางหลัง verb to be หรือวางไว้หน้าคำนามที่จะขยายมันนะครับ อ่ะ คราวนี้งานของเราแล้วงานของเราแล้ว ให้นักเรียนลองไปหาคำอ่านและคำแปลของคำคุณศัพท์ต่อไปนี้นะครับ ซึ่งคำเหล่านี้เดี๋ยวมันจะได้เรียนในบทนี้แหละ ดังนั้นให้ไปหากันก่อนนะครับ ตัวอย่างมีให้แล้วข้อ 1 ให้ลอกไปด้วยนะ ลอกไปด้วยนะ มีทั้งหมด 12 ข้อเนอะข้อ 1ครูทำเป็นตัวอย่างให้แล้วให้หนูลอกลงไปคือ ให้หนูลอกโจทย์เนอะshort เรียบร้อยแล้วให้หนูหาคำอ่าน short short อ่านว่า short แล้วให้หาคำแปล แปลว่าสั้นหรือเตี้ยนะครับ โดยเวลาหนูไปหาถ้าหนูเปิด dictionary ที่เป็นเล่มๆนะ ให้หนูเลือกเอาความหมายที่มันเขียนคำว่า adj อย่างเงี้ย ด้านหลัง เพราะบางคำมันสามารถแปลเป็นคำอื่นก็ได้ เป็นคำนาม เป็น adverb ก็ได้ ดังนั้นเวลาเราจะหาความหมายให้เราหาคำที่เป็น adj นะลูก เพราะว่าเป็น adjective เนาะ adjective นะครับ เนาะให้เอาคำแปลตรงที่อยู่หลัง adj มา ถ้าเปิด dict นะ หรือถ้าหนู search Google Translate หนูก็หาคำที่เขียนว่าคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์เนาะคำคุณศัพท์ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเวลาถ้าเราหาใน Google Translate จะเป็นยังไง อ่ะ นี่คือ Google Translate นะครับ ใน Google เราสามารถพิมพ์ได้เลยเนาะเป็น Google Translate ตัวนี้เนาะตัวเนี้ย โอเคนะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้ครู search คำว่า short เราก็ฟังว่าอ่านว่าอะไร
Short.
Short แล้วเราก็ไปใส่ว่ามันอ่านว่าอย่างไร แล้วเราก็ดูคำแปลครับ เห็นไหมครับว่าคำแปลมันจะมีเขียนว่าคุณศัพท์ เราก็เลือกมาใช้ได้เลยเนี่ยคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คำคุณศัพท์ แต่ถ้าหนูเลื่อนลงไปข้างล่างอีก จะเห็นว่ามันสามารถแปลงเป็นคำกริยาก็ได้ หรือเป็นคำนามก็ได้เห็นไหม ดังนั้นเวลาเราจะเลือกมาใช้เป็นคำแปลเนี่ย เราต้องเลือกเป็นคำคุณศัพท์ เพราะครูกำหนดว่ามันเป็นคำคุณศัพท์ ไม่ใช่บอกว่าเป็นคำนาม ไม่ใช่บอกว่าเป็นคำกริยานะครับ ดังนั้นเวลาเราแปลลูกให้ดูหน้าที่ของคำดีๆ ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะ ถ้าหนูไปเลือกคำนามมาอย่างเงี้ย ถ้าหนูไปเลือกคำนามมาอย่างเงี้ย มันก็จะใช้ในการบอกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ไม่ได้มาขยาย ถ้าหนูเลือกเป็นกริยา ก็เป็นการกระทำเนาะ ดังนั้นหนูต้องไปเลือกอะไร adjective หรือคำคุณศัพท์ เพราะว่าบทนี้เราเรียนคำคุณศัพท์ไง เนาะ ภาษาอังกฤษคำหนึ่งคำสามารถแปลได้หลายความหมาย และหน้าที่ของคำมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ดังนั้นเลือกใช้ให้ถูกต้องและเลือกแปลให้ถูกต้องนะครับ แค่นี้งานวันนี้ลูก งานวันนี้นะ 12 ข้อลงสมุดให้เรียบร้อย แล้วก็ ยังไม่ต้องส่งนะ ยังไม่ต้องส่งทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจบบทเมื่อไหร่เรียกส่งทีเดียวนะครับ จบบทเมื่อไหร่เรียกส่งทีเดียวนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย